สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมสุทธิชัย หย่อนยานนะ วันนี้จะมารายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องการบริโภคในยุคโควิด ผมเองนั้นตั้งแต่ยุคโควิดผ่านมาก็ได้ซื้อมาม่า บะหมี่สำเร็จรูปที่ดังที่สุดอะ เป็นคนนิยมที่สุดก็คือมาม่าหมูสับ ก็ซื้อมากักตุนไว้ในบ้าน เป็นเวลาน่าจะ 2 ปี วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชม ขอชี้ชัดๆว่านี่คือมาม่านะครับ ที่เราชอบทานกัน เวลาที่ถูกหวยแดกก็จะขายดีในช่วงวันที่ 1 กับวันที่ 16 นะครับ ทีนี้ผมเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ 2 ปีแล้ววันนี้ก็เกิดอยากกินมาม่า เพราะว่าเมื่อวานนี้โดนหวยแดกครับ ก็พอจับดูแล้วนะ ซื้อมาแพ็คหนึ่งครับ จับดูแล้ว เฮ้ย ทำไมมันบางๆ โหวงๆ เหว่งๆ แบบนี้ กลับด้าน ปรากฏว่าเส้นมันหายไป ผมก็ไม่เข้าใจว่าในการบรรจุภัณฑ์นี่มันก็ยังไม่มีรอยเปิดนะ ยังไม่มีรอยเปิดใดๆเลยครับท่าน ชี้ชัดๆว่ามันยังไม่มีรอยเปิดใดๆเลย แต่ว่าไอ้เส้นบะหมี่นี่มันหายไปไหนครับท่าน อ่ะ เราจะมาพิสูจน์กัน <coughs> ว่ามาม่านี้เป็นมาม่าจริงหรือมาม่าปลอมนะครับ กรรไกรครับ นี่ฮะ ยังไม่มีรอยเปิดนะครับท่าน เปิดแล้วนะครับท่าน มาดูพร้อมกันครับ เพื่อความกระจ่าง เพื่อความชัดเจนแจ่มแจ้งว่าเราถูกหลอกหรือไม่ กรรไกรเปิดครับ นี่ครับ เหลือแต่เครื่องปรุงนะครับ เส้นไม่มีนะครับ เป็นอย่างนี้ได้ยังไง แต่มีมดอยู่สี่ห้าตัวนะครับ โอ้ เป็นปริศนาว่าเส้นบะหมี่หายไปจากซอง เหลือแต่เครื่องปรุง นี่คือสิ่งที่บริษัทที่ผลิตมาม่าจะต้องหาคำตอบให้ประชาชนให้ได้ อย่าให้กังขาต่อไปว่าทำไมเนื้อมาม่าไม่มี มีแต่เครื่องปรุง แต่ไม่เป็นไรครับ แดกเครื่องปรุงก็ได้ครับ นี่ฮะ ฉีกมาแล้วครับ ครับ กะเลียกินนะครับ มาม่าหมูสับ อร่อยมาก